สวัสดีครับพวกผมจารย์บีปีศาจแดงนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึง 2 ดาวยิงนะฮะที่เป็นข่าวกับทีมเราในขณะนี้นะฮะนั่นก็คือเจ้าโรเมลูกากูนะฮะจากเอเวอร์ตันแล้วก็โอเดียนอิกาโลจากแดนอารวาสวัตฟอร์ดนะฮะ ซึ่งผมขออนุญาตนะฮะตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า แมนยูไนเต็ดทีมของเราเนี่ยสมควรจะเลือกใครดีนะฮะในระหว่าง 2 คนนี้ในการที่จะเป็นดาวยิงในทีมของเรานะฮะ ผมขอเริ่มจากคนแรกก่อนนะฮะนั่นคือโรเมลูกากูนะฮะ ลูกากูเนี่ยจากข่าวรายงานนะฮะเดอะมิเรอร์ของเราเนี่ยได้รายงานว่าเราทุ่ม 40 ล้านปอนด์นะฮะไปอย่างเชิงนะฮะเพื่อขอซื้อ ดาวยิงจากเบลเยียมเนี่ย มาร่วมทีมของเรานะฮะซึ่งลูกากูเนี่ยเป็นนักเตะที่ ตอนนี้เนี่ย นำดาวซัลโวคู่กับเจมี่วาร์ดี้นะฮะยิงไป 15 ประตูเท่ากันนะฮะแล้วก็เป็นดาวยิงที่ถึก แข็งแกร่งนะฮะเล่นลูกกลางอากาศได้ดีแล้วก็ไปกับบอลได้ดีด้วยนะฮะแล้วก็จบสกอร์ได้ดีนะฮะซึ่งเป็นนักเตะที่น่าสนใจ นะฮะส่วนคนที่2นะฮะนั่นก็คือโอเดียนอิกาโลจากวัตฟอร์ดนะฮะ อิกาโลเนี่ย จากข่าวรายงานนะฮะ ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงนะของทีมแมนยูไนเต็ดของเราอยู่แล้วนะฮะ เขาได้ดู คลิป เดวายอร์กแล้วก็แอนดี้โคเนี่ยเป็นประจำนะในช่วงวัยเด็กนะฮะซึ่งเขาเป็นแฟนคลับตัวยงอยู่แล้ว แล้วก็ เขาเนี่ยเป็นแฟนทีมของเรานะแมนยูไนเต็ดซึ่งการที่เขาอ่อยออกมาขนาดนี้ มันแสดงเห็นว่าถ้าเรายื่นซื้อเขาเนี่ยเขาพร้อมที่อ้ารับแขนแล้วก็พร้อมที่มา ลังผีของเราทันทีแน่ๆนะเพราะอ่อยซะขนาดนี้ยังไงก็ เสร็จเราแน่ถ้าเราอยากได้นะฮะ ส่วน2คนนี้เนี่ย ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะว่า ใครที่จะเหมาะกับทีมเรามากกว่ากันนะฮะ จากที่ลูกากูเนี่ยยิงไป15 เม็ดนะฮะเป็นดาวซัลโวร่วมกับวาร์ดี้ส่วนอิกาโลเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะฮะยิงไป14 ประตูเหมือนกันนะฮะเป็นรองดาวซัลโวนะฮะซึ่งไม่ห่างกันมาก แล้วก็อิกาโลเนี่ยฟอร์มปีนี้เนี่ยถือว่าโดดเด่นนะฮะทำผลงานได้ดีนะฮะเขาเป็นนักเตะที่ มีความคล่องตัวแข็งแกร่ง นะฮะไปบอลได้ดีแล้วก็จบสกอร์ได้ดีเช่นกันนะฮะ แต่ถามว่า2คนนี้เนี่ยใครเหมาะสมมากกว่ากันนะผมขอเลือกลูกากูนะฮะเพราะว่า สาเหตุเพราะว่าลูกากูเนี่ยตั้งแต่ออกมาจากเชลซีเนี่ย เขาไปอยู่เวสต์บรอมบ้างนะฮะในการยืมตัวแล้วก็มาอยู่ถาวรกับเอเวอร์ตันเนี่ยเขายิงกระจายตลอดทุกปีนะฮะซึ่งมาเป็นมาตรฐานของเขาไปแล้วนะในการ ยิงประตูนะฮะส่วนอิกาโลเนี่ย ต้องยอมรับว่าเขาเพิ่งมาเปี้ยงปีนี้นะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรรับประกันเท่าไหร่ว่าปีต่อไปเนี่ยเขาจะฮอตอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ ก็ มันก็เป็นที่น่าสนใจนะฮะว่าเขาจะทำได้ดีหรือไม่ แต่เขามีใจให้กับทีมเราอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะฮะแต่ถามว่า มีเปอร์เซ็นต์ได้ใครมากกว่ากันเนี่ย <laughs> ผมบอกตรงเลยว่าได้ลูกากูเนี่ยยากมากนะฮะ และราคา40 ล้านปอนด์เนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลนะแต่ผมว่าเอเวอร์ตันเนี่ยมันคงไม่ขายให้เราหรอกนะถ้าจะขายเราก็คงเป็นซัมเมอร์หน้าเลยซัมเมอร์นี้คงยังไม่ขายเขาคงเก็บไว้ช่วยทีมซึ่งตลาดรอบนี้เนี่ยเป็นตลาดที่ซื้อนักเตะได้ยากมากๆนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงที่ทีมเนี่ย จะต้อง บางทีมก็ต้องลุ้นแชมป์นะฮะบางทีมก็ต้องทำอันดับในตารางให้ดีนะฮะแล้วก็บางทีมก็ต้องหนีตกชั้นหรือว่าบางทีมจะต้องทำอันดับไปเล่นบอลยุโรปนะฮะซึ่งนักเตะ ตัวสำคัญแต่ละทีมในแต่ละทีมเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากเลยที่เขาจะปล่อยนักเตะสำคัญออกมานะฮะ แต่ นะฮะ ก็นะในโลกฟุตบอลก็ไม่แน่เหมือนกันส่วนอิกาโล่เนี่ยถ้าเรายื่นซื้อตอนนี้เนี่ย ก็เป็นที่แน่ชัดว่า โค้ชของเขาเนี่ยกีเก้ซานเชสเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วนะฮะว่าเขาไม่ขายแน่นอนนะในตลาดรอบนี้ เลิกคิดได้เลยนะถึงแม้ว่าอิกาโล่เราจะ มีใจให้ทีมเราก็แล้วแต่นะฮะถึงเราจะยื่นไปก็คงจะยาก ก็คงเป็นซัมเมอร์หน้าทั้งคู่นะฮะส่วน ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยว่าชี้ชัดเนี่ยว่าถ้าอยากได้ใครเนี่ย อิกาโล่เนี่ยค่าตัวคงไม่ถึง40ล้านปอนด์นะฮะน่าจะประมาณ20ถึง25ล้านปอนด์ส่วนลูกากูเนี่ยคง40อยู่แล้วแหละ นะฮะด้วยมาตรฐานที่เขายิงประตูได้ตลอดหลายๆปีที่ผ่านมานะฮะส่วนอิกาโล่เพิ่งมาเปี้ยงปีนี้แต่ให้ผมเลือกเนี่ยผมขอเลือกลูกากูนะฮะส่วนเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเลือกใครนะฮะมากกว่ากันก็ มาแชร์มาคุยมาเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างนะเรามาคุยเรามาแลกเปลี่ยนกันนะส่วนวันนี้ผมขอจบการขึ้นหัวข้อนะฮะสองวันนี้เราควรจะเลือกใครดีนะฮะที่จะเอามาเป็นศูนย์หน้าในทีมปีศาจแดงของเรานะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ